อยู่บ้านเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างวันเสาร์อาทิตย์พี่เปาทำ สุ่มอะไรเนี่ย ว่าพี่พิธา อันนี้ด็อกเดย์ แคปแมป มาแกะเดแกะแล้วนะ เขาจะให้แต่งแต่งตัวละครเป็นหนังมันก็จะมีตามีตามา โอ๊ย แกะยากเกิน เออ ได้แล้ว สามชิ้น เออไม่มีอะไรแล้ว สามชิ้นเลย ชิ้นแรกจะเป็นตัวดู ผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ มันได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ ไอ้ เอาไว้ได้ผู้หญิงแต่มันติด การ์ดเมมเบอร์ ไม่ใช่การ์ด เออ สนุกดีนะคุณ เต็มแข่งกัน
เริ่ม
อะไรตก นี่ โอเค แกะแล้วนะแกะแล้วนะ
กรรไกรต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ
เอาลืมทำ <laughs> ลืมทำหัว ได้แต่หน้ากับตาลืมทำหู ลืมทำหัว ลืมทำหูทำยังไงดี ไป เสร็จแล้วโอ้ยมีบูด้วย แต่ลืมทำหู สนุกนะตอนเกะมันฟินมาก เอาจริงใช่ไหม มันต้องค่อยๆแกะ ถ้าทางมันก็ต้องประกบ เดี๋ยวถ้าพี่เปาไปกรุงเทพวันไหนเดี๋ยวพี่เปาค่อย ไปซื้อมาใหม่ซื้อสุ่มเอา ไม่ต้องทำดี
อันนี้คือกล่องสุ่ม DIY ที่พี่เปาทำขึ้นเองนะคะเพื่อนๆ
ก็คือได้ซีเข็ดนั่นแหละ
พี่เปาไม่ได้ซื้อมาจากไหนนะ
ไม่มีเงินซื้อหรอก
เออ ไม่มีเงินซื้อ
ไปกรุงเทพไปซื้อใหม่
เราต้องประหยัดนะ เพื่อนๆ DIY ทำ กล่องสุ่มได้เลยนะคะ
จะทำเป็นรูปขี้รูปแมวรูปหมา กินแมว เสร็จแล้ว
อ่ะ เอามาโชว์เพื่อน เอาโชว์ตรงหน้าตรงหน้า โอเค
แล้วก็ได้ซีเข็ด
ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
นี่คือตัวอะไร
แคปแนบแต่ไม่ได้ทำหู
อ่าโอเค
นี่ และอันนี้ก็คือ อันนี้คือสีเขียนนะ แต่อันนี้ไม่ต้องสนใจมันเป็นลายเซ็นพี่เปาเอง ลายเซ็น
อ๋อโอเค ไปแล้วครับ ดีครับ
สวัสดี
บายบาย